ติดตรงไหนเฮงตรงนั้น สติกเกอร์นี้พาเงินพาทรัพย์ อยู่ที่ไหนก็ค้าขายดีทั้งสี่ทิศก็คือยันเมตตามหาลาภกุมารไก่ทองเดินทางที่ไหนทั้งปลอดภัยทั้งขาไปขากลับออกรถใหม่รถเก่าแล้วก็ขนส่งทั่วประเทศยันโคตรรวยโคตรเฮงโคตรปลอดภัยของศาลนาคราชวันนี้อาจารย์ได้ปลุกเสกยันเมตตามหาลาภ สังขังพาของมาเอหิเอหิจงมานะมาจงมามาจงมาอาคันชายะคันชายหิมานิมามานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ สติกเกอร์ศาลนาคราชติดตรงไหนเฮงตรงนั้นไปติดออฟฟิศไปติดตู้เซฟไปติดอะไรกระเป๋าสตางค์ติดรถติดลาแต่ถ้าที่อื่นไม่มีนอกจากศาลนาคราชแล้วก็โฮโลหนึ่งแปดเพราะศาลนาคราชไม่ได้ทำของแบบซีซัวใครอยากรวยมาดูใครอยากเฮงจับจองเป็นเจ้าของมีของดีจากศาลนาคราชอาจารย์แห้วของแท้ต้องที่โฮโลหนึ่งหกแปดจะโชคดีตลอดไปอย่าลืมยันเมตตามหาลาภกุมารไก่ทองค้าขายดีและยันโคตรดีโคตรเฮงโคตรปลอดภัยอย่าลืมสั่งได้ที่โฮโลหนึ่งหกแปด พาไปเรียกทรัพย์เรียกเงินปลอดภัยแน่นอนรับประกันจากอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ